สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา unbox นะครับ Xreal Air2 Ultra นะครับ นี่ก็เป็นสภาพกล่องภายนอก นะครับ ก็จะมีเขียนโมเดล เขียนรุ่นต่างๆ นี่ก็เป็นสภาพกล่องนะครับ โอเค อันนี้คือ ส่วนที่ฉีกได้นะครับ ทาดา ส่วนตัวนี้คือน่าจะเป็น โน้ตแพดนะครับ ตัวดันดั้งจมูกแล้วก็ เลนส์ สายตา นะครับ แล้วก็ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นคู่มือ การใช้งาน นะครับมาดู สภาพภายในกล่องกัน ว้าว ดูหรูหรา ไฮโซ นะครับ โอเค วัสดุเป็นไทเทเนียมนะครับ ดู มีราคา นะฮะ มีติดสายอะไรมาด้วย นะครับ เป็นสาย C2C นะครับ C2C สไตล์ Xreal Air ถ้าจะว่าไปคล้ายๆกับ ตัว Nreal Light หรือ Xreal Air นั่นเอง คล้ายมาก นะครับ เรามีความรู้สึกว่า เขาน่าจะเอาโครงสร้างมาจาก Nreal Xreal Light นะครับ แล้วก็มาปรับให้เบาขึ้น แล้วก็ปรับด้านหน้า นะครับ ก็ อื่นๆคล้ายๆกันเลยนะครับ เพราะความละเอียดก็เหมือน เดี๋ยวจะขึ้นตารางเปรียบเทียบให้ดู นะครับ โอเค ขอบคุณครับ